สวัสดีครับ อยู่กับผมเจมส์รักไทซิ่งนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการตั้งหางเจ็ดนะครับ สูตรนี้ใช้ได้ทุกผานนะครับ ผาน3ผาน4ผาน5ผาน6ครับผาน7นะครับ วิธีการตั้งหางก็รูปแบบเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ข้อแรกนี่ จะเกี่ยวกับแขนซ้ายแขนขวานะครับ แขนขวาจะสูงกว่าแขนซ้ายไปประมาณ 2-3 เกลียวนะครับ เกลียวที่เราหมุนขึ้นนะครับ จะสูงกว่าฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ ที่รูที่ใส่สลักนะครับ ผมจะใส่รูแรก นะครับ มันจะกดดีนะครับ ไม่รู้เป็นความรู้สึกของเรานะครับ หรือว่า จะถูกสูตรหรือเปล่านะครับ ของผมใส่รูแรกนะครับ แล้วก็ ตัว จานแรกนะครับ ที่จะเข้าดินนี่ ผม ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ดูระยะห่าง จาก จานหลังมาหาจานหน้านะครับ แล้วก็เวลาเราไถนะครับ เราไถตรงๆนะครับ ตอนนี้ ล้ออยู่ตรงนะครับ เอาตรงล้อนะครับ แล้วก็เวลาจะกินดินนะครับ มันจะกินประมาณนี้นะครับ จานหน้ามาหาจานหลังนะครับ กินประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาดู ตัวใบแรกนะครับ ใบแรกกับช่วงล้อนะครับ เวลาเราไถนะครับ ล้อฝั่งขวานี่ให้อยู่ในร่องนะครับ ถ้าปีนร่องนี่ไม่สวยเลยนะครับ เวลาไถนะครับ ถ้าเวลาไถเราเอาล้อฝั่งขวามือนะครับ ลงร่องนะครับ แล้วเราดูนะครับว่ากินดินเท่ากันหรือเปล่านะครับ ถ้ากินดินเท่ากันทุกใบนี่แสดงว่าผ่านนะครับ แล้วก็ความสูงนี่ ถ้าเพื่อนๆจอดรถในที่ราบนะครับ ที่เสมอนะครับ ฝั่งใบแรกนี่ก็จะยกสูงกว่านะครับ ไปประมาณ 1 นิ้วครึ่งถึง 2 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสูงเกินไปนี่ จานใบแรกนี่จะไม่เข้านะครับ จะเข้าหางเยอะนะครับ ใบแรกนี่ถ้าเรา กดลงให้เท่ากับ จานใบสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้หางรถ ถ้าภาษาบ้านๆก็หางเป๋นะครับ คือรถไหลนะครับรถไหลมาทางนี้นะครับ เพราะใบแรกรับดินเยอะนะครับ เราต้องให้ จานแรกนี่ก็ ให้ลอยนิดนึงนะครับไม่ลอยมากนะครับ ส่วนล้อแซงนี่ก็ สังเกตนี่ผมจะเอาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อนๆหันขอบล้อข้างในไหมครับ ให้เสมอข้างหน้ามาข้างหลังนะครับ แล้วเราก็อยู่ระหว่างนี้นะครับแล้วก็ดูหางแซงนะครับ ถ้าจอดในที่ราบหางแซงจะกดขึ้นนิดนึงนะครับ เวลาไถเข้าดินนี่ก็หางแซงจะลอยขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึงถ้าหางแซงอยู่ในดินนี่ก็มันจะเสมอกันนะครับกับหางเจ็ดนะครับ ตอนนี้มันจะลอยนะครับ สูตรของผมก็คือ เราจะให้ปลายนี้เหลือน้อยที่สุดนะครับปลายเพลานี้นะครับ เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราไถข้างร่องนี่จะไม่ไหลลงร่องนะครับ แล้วก็ส่วน ถ้ารถเล็กนะครับถ้ารถเล็ก เราจะกดให้หัวเข้าไปทางนู้นนะครับ กดให้ใบตัวนี้นะครับ ให้มันเสียงเข้าอย่างนี้เลยนะครับถ้ารถเล็กนะครับ แต่ถ้ารถใหญ่นี่เราจะให้เสมอเลยนะครับให้ตรงเลยนะครับ เพราะรถใหญ่นี่น้ำหนักจะเยอะนะครับไม่ค่อยไหลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไถให้ดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะเข้ายังไงนะครับ เพื่อนๆให้เดี๋ยวผมให้ดูที่ดินมันกบออกนะครับ ว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่านะครับถ้าเท่ากันแสดงว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ มุมกล้องอาจจะไกลนะครับ สูตรนี้ก็ เป็นการไถทั่วไปนะครับ ไถสวนไถนานะครับ แต่ถ้ารถเล็กเจอดินแข็งหรือว่าดินเหนียวนี่ก็ ไถทีละครึ่งของผานนะครับ ถ้าเป็นหางเจ็ดก็ไถทีละ3ใบนะครับ หางแซงเวลาเราไถนี่ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นขอบล้อรถไหมครับ ขอบล้อจะตรงนะครับ แล้วก็เวลาเราก้มดูหางแซงก็จะตรงเหมือนกันครับ ก็จะตรงนะครับ แต่ถ้าหางแซงเอียงออกนะครับเอียงออกรถจะเป๋นะครับ หางจะเป๋ออกนะครับ แต่ถ้าเข้าเยอะเกินก็จะดีนะครับแต่ข้อเสียก็ ลูกปืนจะเสียไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จานที่เข้าดินก็เหมือนที่ผมบอกนะเพื่อนๆมันจะเท่ากันนะครับ จานแรกกับระหว่างล้อนะครับจานที่สองกับจานแรกนะครับ ก็จะกินดินเท่ากันนะครับ อย่างนี้ถูกสูตรนะครับเพื่อนๆ ข้อสำคัญนี่อย่าให้ล้อรถนี่ปีนร่องนะครับฝั่งขวามือนะครับ ต้องให้อยู่ในร่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คงไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยว ผมฝากไว้นะครับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เป็นความรู้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ